สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้านี้เราก็ปล่อยนกกระจอกเทศออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นนกกระจอกเทศที่ฟาร์มของเรานะครับ วันนี้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่เป็นขาเสียนะครับผมไม่ได้ส่งให้ลูกค้า อันนี้เราเก็บไว้เองก็ น่าจะเป็นกับขาเขาเสียมาตั้งแต่เด็กเลยครับ อันนี้ก็โตขึ้นมาสองจะสามเดือนแล้วครับผม อันนี้คือลูกนกหนึ่งเดือนนะครับ ที่สามารถจำหน่ายได้นะครับผม สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ นะครับ ที่ตั้งฟาร์มอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับผม อันนี้จะเป็นลูกนกรุ่นหนึ่งเดือนนะครับ ที่สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับผม ก็มีรุ่นประมาณ หนึ่งเดือนกับ ประมาณเดือนกว่าๆก็มีนะครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นกสวยดีนะครับผม สายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ราคาแบ่งปันให้เกษตรกร ไปเลี้ยงครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยมาสอบถามมา สอบถามเรื่องการเลี้ยงดูได้เลยนะครับผม ทางฟาร์มเรายินดีบริการครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นคอกนกที่เราไว้ อนุบาลจากพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับผม พ่อแม่พันธุ์ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเราตอนนี้มีพ่อแม่พันธุ์อยู่ประมาณสิบตัวแล้วนะครับผม ห้าคู่ครับผม ทางฟาร์มเราก็กำลังเริ่ม ขยายกำลัง กำลังเร่งการผลิต กำลังเร่งการผลิตนะครับผม ลูกนกของเรานะครับ เร่งการผลิตสู่ลูกค้าเกษตรกรท่านใดผู้ที่สนใจก็ โทรมาคุยโทรมาสอบถามหรือไม่ก็มาดูมาดูการเลี้ยงดูมาดูอ่า การเลี้ยงที่จังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกที่ไว้กกนะครับผมทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้ไวนิลที่ใช้ไปแล้วนะครับผมเก็บมาก็มาทำหรือว่ามีสังกะสีก็ทำเป็นกกนี้ครับ ด้านในก็จะมีหลอดไฟครับ กันลมกันฝนได้นะครับผมด้านบนเป็นสังกะสีนะครับ นี่ครับ รอบนี้นกมีไม่เยอะนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับผมที่สามารถจำหน่ายได้ คัดเพศไว้แล้วนะครับผมมีตัวผู้ ตัวผู้มาน้อยนะครับ มีตัวผู้ประมาณสี่ตัวนะครับ เท่าๆที่ดูเพศแล้วครับผม มีตัวผู้สี่ตัวแล้วก็ตัวเมียประมาณเกือบเกือบสิบตัวครับผม นี่ขี้ออกมาเมื่อกี้เป็นตัวเมียนะครับ นี่ก็ตัวเมียนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับผม ก็ให้เด็กๆเขาออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก่อนครับ โอเค สนใจนกกระจอกเทศ คิดถึงเรานะครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากกดติดตามที่ช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ อ่า มี อ่า เรื่องใหม่ๆ อ่า เรื่องดีๆ มีอะไรก็จะสามารถมาอัปเดตไว้ให้ ลูกค้าเพื่อนๆสมาชิกเกษตรกรทุกคนมาดูไว้ที่ในช่องนะครับ ฝากกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้านี้สวัสดีเลยครับ